เข้ามาติล่ะ
อ้ายคิดหยังกับผมบ่นี่
เข้ามา
บ่
บอกว่าเข้ามา
อ้ายเฮ็ดหยังผมบ่นี่
กูสิเฮ็ดหยังมึง กูสิปิดประตู ยุงมันสิเข้า คิดอิหยังมึงนี่
ไผสิฮู้แล้วเนาะ ผู้ชายไว้ใจบ่ได้
ยังบ่หยุดอีก อ้ายแค่ชวนมานอนเป็นหมู่ พ่อกับแม่อ้ายบ่อยู่ อ้ายบ่กล้านอนคนเดียว
ใหญ่ปานนี้ยังสิย้านอยู่
สิบ่ให้ย้านได้จั่งใด หมู่บ้านเฮาก็มีแต่เรื่องแปลกๆ ข้างบ้านอ้ายก็มีแต่ป่า
อุ้ย คิดหลายอ้ายนั่น
ก็ย้อนว่าคิดหลายนั่นล่ะ จั่งให้โตมานอนเป็นหมู่ ว่าแล้วไปไหว้พระก่อน
อ้ายนี่หลอนจัดเนาะ
เพื่อความสบายใจ
หมอนก็บ่มีเนาะ โอ้ เอาหมอนข้างก็ได้ ทีหลังนี่ซื้อมาให้ตรงเลยเด้อ โอ้ คนละสีเลย
นอน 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 นอน
อ้าย เปิดฟังเดอะโกสต์พี่แจ็คไงนะ ทางผีผ่านกำลังม่วนๆ
บ่ฟังดอก เน็ตบ่มี
เอาผมก็ได้อ้าย อ้าว โยนถิ่มเฮ็ดหยัง บ่แม่นฟังแล้วบ่
เออ ซื้อให้ใหม่ ไอ้พงษ์ แอปเปิลเต้นหน่อย
ซื้ออีหลีอ้าย
เออ นอน นอน นอน
เออ ว่าแต่นี่ หมอนนี่บ่เข้ากับสีที่นอนเลยโอ้
อานนท์ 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 อานนท์
อ้ายอันนี้ ลาวฝันว่าลาวได้เต้นหน้าฮ้านบ่ โอ้ย บ่ปลุกลาวดอกเว้ย ให้ลาวมีความสุข
อานนท์ ซ่อยแหน่ อานนท์ ซ่อยแหน่
เสียงไผวะ
อานนท์ อานนท์ ซ่อยแหน่ อานนท์ โอ้ย เจ็บแท้เนาะ นี่มันความฝันหรือความจริงวะ อุ๊ย เจ็บ แสดงว่าความจริง แต่ว่าฝันมื้อหั้นนี่ตาย้านอีหลี มึงนี่ก็นอนบ่ปลุกกู
ไอ้บอส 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 ซอยแหน่ ไอ้บอส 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 ซอยแหน่
เสียงอิหยังวะ
ไอ้บอส ไอ้บอส ซอยแหน่ ไอ้บอส ไอ้บอส